เสียงรถใครวะหลังบ้าน
แข่งไว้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 
ไป
แข่งไว้แข่งไว้
นับ
อ๋อเดี๋ยวนั่งผิดคัน
หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
ลงเลย
โอ้ไอเดียแม่งออกโกง โอ้ใครเบิ้ลเบิ้ลยับยับโอ้
เออตามทางตามทางทาง
โอ้ย โอ
อ๋อ้
เอ๊ะมันคือเร็วแต่ว่าคันน่ะน้ำมันมันใกล้สิหมด
โอ้
ไปตามทางก่อนเลย
โอ้อะไรนะ
พี่
อะไรนะอะไรนะระเบิด โอ้
เจอกันที่ไมต้า
โอ
ไปกันไป้
ไอ้ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
ไปข้างหน้ามีรถ โอ้ชนมากเลย
เลยแต่ไม่งง ไรแม่
เคไม้ครับ
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
ไปไหนเข้าไปไหน
มันเข้าบ้านฝั่งขวานี่บ้านแดงนี่
บอกเลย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 
เลย โอเคไล่มัน
ตามมันตามมัน เลยได้ไหนนี่
ไม่เป็นไร เลย
จอดเลยพี่จอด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 
โอ้ยน็อกตัวหนึ่ง หลังห้องน้ำ
แค่ไม่ตายปืน MK แม่งแรงกว่า
เออก็มาดิว่ามึงรู้จักแก๊งรถซิ่งหรือเปล่า
มาจากไหน น็อก
อยู่ไหน
น็อก มาต้นไม้
ขึ้นรถดีกว่าเดี๋ยวไป หมดแล้วเหรอ
ตัวนี้หมดแล้วอะ หมดแล้วก็ตอบ
ยังไงตีรถตรงนี้เนี่ย
ข้างหน้าที่ตายนะ
<laughs> ที่เรา
เออ
เอา
เอา
อย่างวะ
ไม่เต้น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 
โถ่เอ้ย
เฮ้ย นี่สวย